ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่เช้านี้นะครับ หลังจากที่ดูอาการของ น้ำที่ลดจากแม่น้ำป่าสักแล้วนะครับ ยุบลงแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่สามนะครับ ฟ้าก็เริ่มที่จะเปิดแล้วนะครับ แต่ในเรื่องของความชื้นแฉะก็ยังมีอยู่นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด ตุลาหกหกนะครับ วันวานนี้นะครับที่ผมได้ลงคลิปไปว่าถ้าดินของเรานะครับ ระบบรากของทุเรียนนั้นนะครับ มีอาการฉ่ำแฉะ ด้วยดินน้ำฝนน้ำตกฟ้าปิดต่างๆนะครับ ด้วยปัจจัยหลายอย่างทั้งดินฟ้าอากาศนะครับ ใบทุเรียนเราจะสลดนะครับ ใบจะสลดเนื่องจาก ระบบรากเขาเขาไม่สามารถที่จะดึงอาหารขึ้นได้นั้นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือรากเขาฉ่ำน้ำนะครับ อากาศเข้าสู่ระบบรากไม่ได้นะครับ ใบก็จะสลด พอใบสลดนะครับบางทีใบมันก็จะออกบิดๆนะครับ ออกจะบิดๆนิดนึงนะครับ ขอบใบจะบิดๆแล้วใบมันก็จะก้มๆนะครับ ใบตกๆนะครับเขาเรียกว่าใบสลด ผมก็เลยให้อาหารทางใบเมื่อวานนี้นะครับ ผม ให้ความสำคัญทั้งทางใบและทางดินนะครับ ในเมื่อฝนลงสามวันสี่วันติดต่อกันนะครับ แล้วก็น้ำท่วมน้ำไหลหลากนะครับ ผมก็แก้ด้วยการให้ ยาที่กำจัดเชื้อราทางดินนะครับ ก็ไปดูในคลิปเดิมสำหรับเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาใหม่ และหลังจากนั้นผมก็จะฟื้นฟูนะครับ ทางใบเขานะครับ ช่วยเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเมื่อวานนี้นะครับ ตอนเย็นผมฉีดในเรื่องของอาหารรองเสริมเข้าไปเดี๋ยวผมจะขึ้นที่หน้าจอให้นะครับ ว่าผมได้ฉีดอะไร สามสี่ อย่าง สามสี่ ชนิดเมื่อวานนี้นะครับพอมาดูตอนเช้านะครับ ตอนเช้าตอนนี้เวลา เวลาสองโมงเช้านะครับสองโมงเช้า มาดูเห็นใบมันจะถ่างออกแตกต่างกันนะครับ ใบมันจะยกชูชันนะครับ แมงช้างที่แมลงปีกแข็งเมื่อวานนี้ผม ผมเอาออกไปสองตัวนะครับ เห็นไหมครับใบมันจะรู้สึกมันจะต่างนะครับ ใบมันจะถ่างชูชันยกพยายามยกสี่สิบห้าองศานะครับ เพื่อนสมาชิกลองสังเกตดู ยกสี่สิบห้าองศานะครับ นี่คือ เขาได้ธาตุอาหารนะครับ เขาได้อาหาร ซึ่งวานนี้ผมใส่สังกะสีใส่ซิงค์ไปด้วยนะครับ แล้วก็สาหร่ายอะมิโนโน่นนี่นั่นเห็นไหมครับ ใบเขาจะถ่างเขาจะดีดออกใบเขาจะไม่ติดกันทั้งเห็นไหมครับ ใบตัวนี้ขณะที่มันทับสองใบนี้นะครับเนี่ย ดูข้างล่างนะครับเห็นไหมครับ มันไม่ชิดกันโดยโดยธรรมชาติของพืช มันจะยกชูชันด้วยความอุดมสมบูรณ์ด้วยความแข็งแรงเพื่อรับแสงในตอนเช้านะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นะครับเนี่ย ดูต้นนี้ก็เหมือนกันสำหรับต้นนี้ผมปลูกแล้วสองเดือนนะครับสองเดือนกำลังแตกนะครับ เห็นไหมครับกำลังออก แล้วไปดูต้นอื่นนะครับ ต้นนี้ผม ลงไว้นะครับ นี่ครับสี่เดือนต้นนี้สี่เดือน ได้รอบใบต้นนี้ผมลงแล้วนะครับ ลงดินเรียบร้อย ก็ ใบดูสังเกตใบก็แล้วกันนะครับ ถึงใบแก่ก็จะออกนะครับ ใบแก่ก็จะ ถ่างออกจากกันเห็นไหมครับ ก็มียอดเดินนะครับ ใบมันจะคลี่ออกเหมือนกับนิ้วมือเรานะครับ ที่มันถ่างห่างออกจากกันนะครับ ไม่ชิดกัน ดูลักษณะการยอด ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ พอได้ ผมท้ายสิบ สิบวัน สิบวัน สิบสองวันประมาณนั้น ผมใส่ ปุ๋ยซึ่งเป็น อินทรีย์นะครับ ที่ผสมฮิวมิกนะครับ ฮิวมิก แล้วก็ไตรโคโดมานะครับ เพราะรักษาเชื้อราทางดินนะครับ ส่วนใบลายๆนี้นะครับ ใบลายๆนี้ไม่ใช่เป็นพันหลงลับแลนะครับ ใบลายๆนี้เกิดจากที่ผมใส่ธาตุซิงค์นะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สองเดือนที่แล้วนะครับ ใบมันมันทนมากเลยนะครับ ใบ ใบพวกนี้นะครับ ใบหนานะครับ ใบมันจะเป็นใบหนา ใบใบหนาใบนุ่มนะครับ ผมใส่ซิงค์เยอะเกินไปนะครับ ผสมกับอาหารพืชจุลธาตุนะครับ มันก็เลยเกิดอาการ toxic นะครับ แต่ใบค่อนข้างนุ่มอยู่นะครับ แต่มีอายุค่อนข้างยืนยาวพอสมควรนะครับ ใบหนาครับ ก็ไม่เป็นไรพอมันแก่นะครับ พอมันแก่มันก็ ร่วงไปนะครับ ก็อาศัยใบใหม่ขึ้นมานะครับ นั่นคือในเรื่องของการช่วยเหลือทุเรียน ทางใบนะครับ ในเรื่องของที่ ช่วงสภาวะวิกฤตนะครับ ทั้งที่เป็นน้ำท่วม ทั้งอากาศแปรปรวนนะครับ ทั้งระบบ รากที่ก็มีปัญหาฝนตกสามวันสี่คืน อย่างนี้เป็นต้นก็ให้อาหารทางใบประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้ทุเรียนเรา สมบูรณ์แข็งแรงใบดีดเด้งยอดชูชันนะครับ แล้วก็เมื่อวาน นี้ผมใส่แลมด้าใส่ฮาลูทีนเข้าไปอีกนะครับ เพื่อที่กำจัดแมลงแล้วก็รักษายอดใบนะครับ เห็นไหมครับ ใบมันก็จะถ่างออกอย่างนี้แหละครับ เพื่อนสมาชิกสังเกตได้ง่ายๆ ถ้าถ้าเราฉีดอาหารให้เขาได้สมบูรณ์ ฉีดอาหารให้เขาได้ เขาถูกใจอาหาร ถูกใบถูกใจถูกยอดนะครับ ยอดเขาก็จะถ่างนะครับ แม้แต่ยอดพวกนี้นะครับ มันก็จะมีแสงคล้ายๆเป็นแสงออร่านะครับ ออกมาอย่างชัดเจนนะครับ เขาจะไม่หุบเข้าหากันนะครับ แล้วก็ปลายใบเขาจะถ่างนะครับ ทั้งยอดเล็ก เนี่ยทั้งยอดใบดาบทั้งใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนทั้งใบแก่เหมือนกันหมดนะครับ นั่นคือลักษณะอาการที่เขาถูกฮอร์โมนนะครับ ถูกฮอร์โมนถูกอาหารทางใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้น ใหญ่ต้นเล็กปลูกใหม่ปลูกเก่านะครับ ก็จะเป็นลักษณะอาการคล้ายกัน มันเป็นธรรมชาติของพืชที่ได้รับ ยากระตุ้นนะครับ สารกระตุ้นก็เหมือนกับเราอาจจะกินกาแฟ คือดื่มกาแฟเข้าไปสักถ้วยหนึ่งแล้วก็ดีดอะไรประมาณนั้นนะครับ รู้สึกกระปรี้กระเปร่า หรืออาจจะกินกระทิงแดงเข้าไปรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะครับ ประมาณนั้นก็เหมือนกัน ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะช่วยทุเรียนเราได้นะครับ ให้ผ่านพ้นวิกฤตในเรื่องของน้ำท่วมสามวันสี่คืน ก็คงจะมีเพียงประมาณเท่านี้ที่จะพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกสำหรับเช้านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ